นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมกับคณะนักวิ่งเริ่มวิ่งจากสวนลุมพินีสี่แยกไฟฉายพร้อมทั้งตรวจโครงการก่อสร้างในเส้นทางวิ่งโดยเปิดเผยว่าวันนี้ได้ตรวจเยี่ยม2โครงการโครงการแรกการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนอง ซึ่งเป็นช่วงสะพานข้ามแยกบริเวณถนนรัชดาภิเษกเลี้ยวขวาเข้าถนนสุนทรโกษาออกสู่ถนนพระรามที่4ซึ่งปัจจุบันปิดอยู่ทำให้การจราจรบริเวณดังกล่าวค่อนข้างติดขัดที่ผ่านมาได้เร่งรัดสำนักการโยธาให้เร่งดำเนินการขณะนี้พร้อมเปิดให้ใช้งานในวันพรุ่งนี้1สิงหาคมเวลา 5 นาฬิกาโครงการที่2โครงการก่อสร้างอุโมงค์สี่แยกไฟฉายเป็นอุโมงค์ที่สร้างมา13ปีแล้วมีข้อขัดแย้งค่อนข้างมากอาทิขนาดอุโมงค์การเจรจากับรฟม.ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งเป็นโครงสร้างต้องใช้ร่วมกันบริเวณปากอุโมงค์ซึ่งได้เร่งรัดสำนักงานโยธาให้เร่งดำเนินการและตั้งเป้าว่าจะเปิดในวันพรุ่งนี้1สิงหาคม 2565 โดยคืนนี้จะมีการทดสอบการใช้งานอุโมงค์และได้เน้นย้ำกับสำนักงานโยธาให้ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักหากมีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% สามารถเลื่อนการเปิดการใช้งานได้ขอให้ดูความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งดังนั้นคืนนี้สำรวจความปลอดภัยให้ 100% หากไม่มีอะไรคาดเคลื่อนจะเปิดใช้งานวันพรุ่งนี้1สิงหาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกาทางนี้อุโมงค์จะเปิดให้ใช้งานตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเพื่อบรรเทาการจราจรหลังจากนั้นเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาจะทำการปิดอุโมงค์เพื่อเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อความเรียบร้อยและเดินหน้าเปิดบริเวณแยกราชพฤกษ์ซึ่งจะช่วยระบายรถบริเวณนี้ได้มากขึ้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าโครงการระยะยาวต่างๆไม่ใช่ผลงานของเราเพราะเป็นการทำงานมาอย่างต่อเนื่อง เราแค่มาผลักดันให้ความสำคัญและทำการเร่งรัดถือว่าช่วยกันผลักดันโครงการต่างๆที่ยังไม่แล้วเสร็จทำการเร่งรัดดูแลและคืนพื้นที่โดยเร็วที่สุดอันไหนเปิดได้ให้เปิดก่อนหรือทยอยเปิด